ไอ้ผู้ปฏิบัติในพุทธศาสนานี่มันก็ไม่มีอย่างอื่นนะก็อย่างที่เคยพูดได้ฟังอยู่แล้วน,นะต้องบำเพ็ญไตรลักษณ์านนี่ให้เกิดขึ้นในใจเสมอเสมอต้องให้เกิดความรู้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจังทุกขังอนัตตาอยู่นั่นนะ ทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งไกลทั้งใกล้ทั้งงาบทั้งละเอียดอย่างนี้นะต้องให้เห็นชัดด้วยด้วยปัญญาอยู่นั้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีลักษณะสามประการนี่กำกับอยู่ด้วยหมดเลยบรรดารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ตลอดถึงเสียงถึงสี ต่างๆหมู่นี้นะ,ะสีดำสีแดงสีขาวสีเหลืองสีมุย้ยสีอะไรหมู่นี้มันก็อาศัยรูปอันยำหยาบอันนี้แหละเป็นอยู่ท่านเรียกว่าอุปทายยาูปแปลว่ารูปอาศัยเสียงต่างๆก็อาศัยรูปอันนี้ถ้ารูปอันนี้มีบัติตรงแล้วเสียงก็ดังไม่ได้เลยอ,อย่างนี้เนะี่ยเราต้องพิจารณาให้ละเอียดลงไป แต่คนเราก็อย่างที่เคยพูดให้ฟังอีกบ่อยๆแล้วพอเราเห็นคนใดเนี่ยมีผิวพรรณผุดพองเป็นยองใย,ยเขาว่านั่นเนี่ยอพอเห็นเขาเนี่ยเกิดชอบใจขึ้นมาแล้วแหมคนนี้สวยผิวพรรณผุดพองจริงอน่าชมหน้าเฉยจริงๆเพราะว่านี่เนี่ยแล้วก็เอาแล้วจิตแปรป,ปรวนเวลาบวันนี้นะอะ่มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าพิจารณาให้ละเอียดถี่ท่วงเข้าไปจริงๆเนะ่ยมันก็ไม่น่ายินดีพอใจอะไรอะ่ะเพราะว่าผิวพธุ์ที่เป็นสีเนื้ออสีแดงสีเหลืองอะไรปรากฏอยู่ตามร่างกายหรือบนใบหน้าอะไรหมดนี้มันก็ล้วนแต่เป็นเลือดทางนั้นเลยนะวิงนะ่งเนี่ยผู้ใดเลือดมันดีหน่อย อย่างนี้นะมันวิ่งไปได้สะดวกเลือดมันแล่นไปแล่นไปทั่วสารพางร่างกายเนี่ยไปได้สะดวกเนี่ยมันก็ทําให้ร่างกายพวกนั้นมีผิวพันผุุดพองหน้าตาแดงผิวพันณ์ตามแขนตามตัวตามอะไรพวกนี้ผุดพองนี่นั่นแสดงว่าเลือดมันสม่ําเสมอเลือดมันไม่เสียอ่าผู้ใดเลือดจาง ผิวพันก็ไม่ค่อยพุดพองเท่าไ,รไหร่หน้าผิวพันก็ไม่ค่อยแดงไม่ค่อยเปล่งปังเขาว่าเลือดมันจางเนี่ยนั่นแหละอาศัยเลือดต่างหางนี้อันผิวพันเปล่งปังอันนี้นะนั้นเราก็เพ่งดูว่าอา้าวเลือดตางหากนะรู้ว่าจะของไม่เที่ยงนั้นนอะหมูนี่เราจะไปยินดียินไลอะไรกับมันนะ เพราะว่าเมื่อมันวิบัติลงไปแล้วมันไม่ใช่มันจะเปล่งปังอยู่นั้นตลอดไปนะผิวพรรณของคนนะเมื่อมันวิบัติลงไปแล้วกระสูบซีดแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยลงไปแล้วมันกระสูบซีดแล้วไอผิวพรรณที่เปล่งปังในกะ่อนนั้นก็หายไปไหนไม่รู้นี่อย่างนี้เราต้องพิจารณาให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงอยู่อย่างนี้นะนะเมื่อเราพิจารณาโดยอาศัยสมาธิเป็น เป็นพื้นฐานแล้วก็มาเจริญปัญญาค่้ควรอยู่ภายในนี่ให้มงมากเอาไปมันก็เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงไตรลักษณะนาณญาน,าน,านคือความรู้ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงมันก็ปรากฏญานที่สองรู้ว่าร่างกายนี้มันเป็นทุกข์ทนได้ยากลําบากเพราะมันไม่เที่ยงนั่นแหละญานที่สามก็ปรากฏว่าเพราะร่างกายนี่มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง มันจึงไม่ใช่ของเราก็ความจริงมันมีอย่างนี้นี่แล้วเพ่งพิจารณาให้เกิดความรู้ยิ่งขึ้นในสามลักษณะนี้เสมอเสมอแล้วก็มันไม่มีปัญหาอะไรนะอืมมันก็คลายความรักความชังลงไปได้แต่ว่าต้องรู้อยู่ภายในนะเราจะส่งออกไปรู้อยู่ข้างนาอกไม่ได้ความะต้องกำหนดรู้อยู่ภายในความรู้สึกอัน,นั้น เห็นความไม่เที่ยงก็เห็นอยู่ภายในความรู้อันนั้นเห็นความทุกข์ทนในยากลำบากก็เห็นอยู่ภายในความรู้อันนั้นอย่างนี้นะเห็นความเป็นนักตาไม่ใช่ตัวตนเขาเขาก็เห็นอยู่ในความรู้อันนั้นอย่าไปส่งออกไปเห็นอยู่ข้างนอกนู้นไม่ไม่ได้เมื่อมันเห็นอยู่ในจิตใจอันเป็นปัจจุบันนั่นแหละมันก็ตัดสินลงได้ เออจริงทุกสิ่งไม่เสี่ยงทุกสิ่งเป็นทุกทนได้ยากจริงถ้าหากว่ามันเที่ยงมันจะไม่มันก็จะแตก,แตกจะดับหรือมันจะประพันหรือ,อนะี่ในตัวเองก็ตั้งปัญหาถามตัวเองตัวเองก็ตอบตัวเองไปเรื่อยๆตัวเองก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะอถ้าหากว่ามันเที่ยงแล้วนี้ความมันมันก็ไม่มีแหละความทุกข์ไม่มี ทุกขังก็ไปปรว่าทนได้ยากนี้ทนได้ยากก็คือร่างกายอันนี้แหละถ้าเราลงไม่ไม่รับประทานอาหารสักสองสวรรดูสิเนี่ยมันก็กระวนกระวายเน้วไฟธาตุร้อนไม่มีอาหารจะย่อยกเขากราะเพาะลำไส้ปวดท้องเนี่ยอเข้าไปแล้ววันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละทุกขังไป็ว่าทนได้ยากมันก็มาจากความไม่เที่ยงนั้นเลยมันจึงทนได้ยากลําบากอย่างนั้นเนี่ย เราพิจารณาให้มันแจ่มแจ้งในใจอย่างนี้นะเสมอเสมอเลยอย่าไปนึวกวา่าเรารู้แล้วแหละอันนี้จังทุกฝังอนัตตาไม่จะเป็นต้องพีณาอะไรอีกหรอกเอออย่าไปเราต้องเพ่งเข้าไปภายในนุ่นเอาถ้าว่าเรารู้จริงๆลองอายให้ใจมันยับยั้งอยู่ในภายในในปัจจุบันลองดูสิอย่างนี้นะถ้ามันรู้จริงๆอะ่ะมันอยู่ได้ไหมนี่นะ เออถ้ามันจิตมันยับยับย้งอยู่ได้มันรู้อยู่ในปัจจุบันมันไม่คิดฟุ้งซ่านไปทางอื่นอะไรอย่างนี้อ่าการพิจารณาลักษณะทั้งสามประการมันกระเจมแจ้งขึ้นมาจิงๆเลยแบบนี้อันนั้นก็เรียก,กว่ามันรู้แบบนี้นะมันรู้แล้ววบบนี้เมื่อไม่รักษาความรู้อันนั้นไว้มันก็เสื่อมได้เหมือนกันนะนี่มันเสื่อมดังนั้นแหละเมื่อเรารู้อย่างนั้นชัดแล้วจะก็ต่อไปก็พยายามรักษาความรู้ชัดอันนั้น ไว้เสมอเสมอไปถ้าถ้ามันความรู้อะไรมาค่อยถอยมันเตอมลงไปแล้วก็พยายามเพ่งพิจารณาให้มันรู้ยิ่งขึ้นมาเหมือนเดิมอีกออย่างนี้นะการพิจารณาตรัยลักณะญาณน,น่ะมันจะยิ่งมันจะแก่กล้าขึ้นไปเพราะเราทําอยู่เราก็ทําอุบายเียบคายในใจอยู่เสมอเสมออย่างนี้แหละให้ฟากันเข้าใจ นี่แหละคนเรามันก็มาติดอยู่อัตตาคือตัวตนนี่เองเนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นใดเมื่อมันมาถือมันว่ามีตัวมีตนแล้วนี่มันทําชั่วได้ทุกอย่างเลยแบบนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อมันมีตัวมีตนเขาแล้วมันแข็งกระด้างเลยวบบนี้มันไม่กลัวบาปกลัวกรรมกลัวเวรอะไรเลยอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจึงทําบาปได้ ผู้ที่ไม่ทําบาปนั่นน่ะผู้ละบาปได้นั่นเพราะว่าพิจารณาเห็นร่างกายนี่ไม่มีแก่นฐานอะไรเลยมันมีเกิดขึ้นแล้วแปรปวนหมดเหตุปัจจัยแล้วมันก็แตกดับทําลายลงเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะจะใช้ไปทําบาปทําไมนี่อย่างนี้ผู้มีปัญญามันก็สอนตนเข้าไปพิจารณาเข้าไปเห็นชัดอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ทําบาปนั่นแหละ พะผู้ไม่ทําบาปได้เด็ดขาดออกมาจริงๆก็คือภูละความเห็นว่าขันห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่แหละละความเห็นอันนี้นะออกจากกิจใจให้ได้เนี่ยให้ความเห็นที่ว่าขันหน้าไม่ใช่ตัวตนเราเขาที่เกิดขึ้นมาแทนพันอย่างนี้แล้วผููนั้นจะไม่ทำบาปเด็ดขาดเลยอย่างพระโสดาบันอย่างนี้นะก็พระท่านเห็น แ e n ในไตรลักษณญาณในขันห้านี่แหละตามเป็นจริงด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคเพราะเหตุนั้นพระสวัสดวันจึงละบาปได้ขาดเด็ดไปเลยเอันเป็นอย่างนั้นดังนั้นในการปฏิบัติธรรมของพุทธบร,ริษัททั้งหลายก็ต้องมุ่งอย่างนั้นที่มุ่งให้มันพ้นจากอำนาจของบาปกรรมความชัว่วต่างๆนี่นะ อย่าไปอย่าไปมุ่งไอ้มรรคนที่พานนู่นทีเดียวเลยดอกเอา้ามุ่งให้บาปกรรมความชั่วทั้งหลายมันระงับดับไปจากจิตใจนี่เพราะบางทีนวะมันก็มีโกรธอยู่เนี่ยไม่มากก็น,น้อยนะนี่แหละเชื้อของบาปมันยังมีอยู่นี่ออต้องให้เข้าใจดังนั้นบางทีมันก็มีโลภอยู่เห็น คนอื่นมีอะไรมีสิ่งของอะไรมากกว่าตนตนไม่มีก็อยากไดเ้เพ่งเล็งอยู่นั่นแล้วอยากได้อันนี้นะความโลภอันส่วนละเอียดแต่ไม่ถึงกับไปจี้ไปปล้นไปแย่งเอาของเขาหรอกแต่ว่าในภายในใจมันทักอยากได้อยู่นั่นอยากได้ของเขามาเป็นขคงตัวเออนี่ลองพิสูจน์ดูมีไหมในใจของเราอย่างนี้ มันยังมีไหมเนี่ยพิสูจน์ให้รู้เช่นอย่างเป็นพิษูุสามเณรเนืนน้อวศกวาทิการก็ตามเลยเมื่อเห็นพิกษุ์รูปได้รูปหนึ่งมีเครื่องใช้ไม่สอยดีกว่าตัวอย่างนี้นะได้รับอนุเคราะห์จากพระคููใหญ่มากไอตัวนั้นไม่ได้อย่างนี้ก็น,น้อยใจเนี่ยมีไหมให้ดูใจของเรา นั่นแหละที่มันเป็นทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าไอสิ่งของบางอย่างนั่นมันมีจำกัดอย่างนี้นะแล้วจะไม่สามารถที่จะแบ่งให้ทั่วถึงกันได้อย่างนี้นะแล้ววันนี้เมื่อเราพิจารณาเมื่อผู้ผู้ผู้หลักผู้เป็นหลักผู้เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บังคับบัญชา พิจารณาเห็นว่าผู้ใดได้ทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมได้มากผู้ใดได้ช่วยกิจการคณะสงฆ์ได้มากอย่างนี้นะมันก็ควรให้แก่ผู้นั้นยกย่องผู้นั้นไปก่อนอย่างนี้นะนี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละการที่คนเราทําอะไรลงไปแล้วมันมีเหตุผลเนะี่ยนักปราชญ์ทั้งหลายท่านทําอะไรมีเหตุผลแต่พุุษชนเห็นนักปราชญ์ทำอะไรลงไปแล้วไม่รู้เหตุผลของท่านก็ไปยกโทษท่านก็มี หาว่าท่านลำเอียงอย่างนี้อย่างนั้นไปตะพฤกตะเพือไอ้เช่นนีนะ้เราต้องเรียนรู้นะต้องเข้าใจเหตุผลเออถ้าจะพูดว่าถ้าสิ่งของอะไรมันมีมากพอจะแจกให้ทั่วถึงแล้วเพื่อนกักไปเสียไม่ยอมแจกให้ทั่วถึงให้ไปได้วางหมู่วางพวกบางหมู่ไม่ได้อย่างนี้เออหน้าเพ่งเล้งอย่นั้นนะหน้าวิวจารณ์กันโยว่ว่า ผู้เป็นประมุขผู้เป็นหัวหน้าลำเอียงะจะว่าก็ถูกได้อันนั้นนะของมีควรจะแจกให้ทั่วถึงกันอยู่ไม่ไม่แจกให้ทั่วอย่างนี้นะควรทำนี่ได้เลยอมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องให้เข้าใจเอาเมื่อเราทำความดีไปมากๆเข้าไปไม่เห็นแก่ไม่ไม่หวังผลตอบแทนอะไร เอาหน้าที่ของเรามีอย่างไรเรแล้วก็ทําไปอยู่อย่างนั้นนะใครจะให้อะไรก็ตามไม่ให้ก็ทั่งหน้าที่เราจะต้องทําความดีอย่างนี้เราก็ต้องทําไปแต่ถ้าผูใ้ใดก้มหน้าทําความดีไปอย่างนั้นไม่ท้อไม่ถอยไอ้ผลแห่งความดีที่ผู้นั้นทําด้วยความจริงใจอย่างนี้มันก็ย่อมเกิดขึ้นนั่นแหละมันก็ย่อมวันดานให้มีให้เป็นไปได้อ มันมันเห็นมันเห็นผลมันหลกเราจะไปชิงสุกก่อนห้ามการทําความดีนะเราทําไปทําไปเมื่อความดีแล้วนะมันเข้าขั้นแล้วมันสุกงอมเข้าไปแล้วนี่มันก็หล่นลงจากต้นมาแค่มันผลไม้ก็ดีได้บริโภคกันแหละมันเป็นอย่างนั้นถ้ามันยังไม่สุกงอมมันก็ยังหล่นลงจากต้นไม่ได้ผลไม้นั่นนะอันนี้ฉันใดเหมือนนกัเนี่ยการทําความดี ถ้าว่ายังมันยังไม่เข้าขั้นที่จะให้ผลเช่นนี้แล้วมันก็ยังให้ผลไม่ได้อให้เข้าใจอย่างที่นั่นแหล,ละการแสดงธรรมนี่ย้ำเรื่องนี้ให้มากๆเพราะว่าคนมักจะลืมไม่ไม่เดนไม่ได้พิจารณาเรื่องอย่างนี้ให้มากเลยเหตุนั้นมันถึงได้เกิดอิจฉาริษยาตาโลนกันต่างๆนา่นนานี่ไอ้ผู้ที่รู้เหตุประจรันนี้ดี อย่างน้องครูเนี่ยตั้งแต่ยังหนุ่มอยู่นน่นนะอ้าวอ,อยู่กับหมู่กับเพื่อนปฏิบัติตครูบาอาจารย์อยู่อย่างนี้บางองค์บางท่าน่ะครูบาอาจารย์กระสงเคาะด้วยเครื่องใช้ไม่สอยพิเศษเพื่อนได้ไหมเราไม่ได้เราก็นึกว่าอ่อไอเราทําความดียังไม่พอมันก็เป็นธรรมดาแหละ เพื่อนได้ดีได้ดีเพื่อนก็ทําความดีได้มากกวัวเราเอาเราจะต้องค้มหน้าทําความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่างงี้นะสอนตัวเองเข้าไปนี่ก็ตั้งหน้าทําความดีไปให้สม่ําเสมอไปเราไม่คิดว่าเอา้าใครได้รับสงเคราะห์มากคนเราก็ทํำสิงานน่ะไม่เราไม่คิดอย่างนั้นเลยอ้อา จะได้รับสงเคฆ์หรือไม่ได้รับสงฆ์อะไรจากใครก็ช่างหน้าที่กิจวัตรของเรามีอย่างนี้เราจะต้องทําอย่างนี้เช่นอุปชายวัดมีเรามีหน้าที่ปฏิบัติอุปชาอาจารย์เราก็ปฏิบัติไปอาจารย์วัดเราอยู่กับอาจารย์เราก็ปฏิบัติอาจารย์ไปอาจารย์จะให้อะไรไม่ให้อะไรก็ช่างแล้วกิจวัตรต่าง มมนี้มันมีหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องทำนะแล้วก็ต้องทำกันทั้งนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นเราจะไม่ต้องไม่ต้องไม่ทิ้งให้คนนู้นทำคนนี้ทำใครเห็นว่าคนทำอย่างไรแล้วก็ลงมือทำไปเลยอย่างนี้เพราะว่าข้อว่าปฏิบัติอันนี้ไม่ใช่เป็นของลึกล้ำอาจจะมองไม่เห็นเลยถ้าเอาใจใส่แล้วมองเห็นแน่นั่นแหละถ้าไม่เอาใจใส่มันก็มองไม่เห็นหละ ผงใจไปทางอื่นนั่นมันจะรู้ได้ยังไงล่ะมันจะทําได้ยังไงอ่ะใจไปเพราะว่ากวนอยู่กับเรื่องอื่นโน้อย่างนี้นะไอเรื่องที่เป็นกิจวัตรที่ควรทํานี่มันรู้ไม่ได้เลยมันก็ทําไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะเพราะฉะนั้นให้ปากันเข้าใจการเราทาข้อวัดปฏิบัติอยู่ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้ มันก็ให้นึกเสียว่าเหมือนกับเราอยู่ใกล้กับอุปชาอาจารย์นั่นแหละถ้าจะมีอุปชาอาจารย์อยู่ด้วยใกล้ชิดยังไงแต่ถ้าเราเกียดคร้านจะไม่ทําความเพียรไม่ทํำกิจวัตรการไหวพระภาวนาก็เอาแต่มันถตาขี้คร้านแล้วก็ไม่ทําอย่างนี้นะและเช่นนีนะ้มันจะไปเจริญได้ยังไงอ่ะเม้นมีจะอุปชาแนะนําอยู่ทุกวา่าดวกวันก็ตาม ถ้าตนไม่ทําแล้วมันก็แลว้วเท่านั้นแหละก้าวหน้าไปไม่ได้เลยจิตใจอันนี้เนะี่ยให้เข้าใจถึงว่าไม่มีอุปชาอาจารย์อยู่ด้วยแต่เมื่อเพื่อนให้ข้อวัดปฏิบัติเพื่อนแนะนําสั่งสอนแนวทางปฏิบัติอย่างนี้เราก็จำเอาไว้แล้วก็ลงมือปฏิบัติไปตามไปไม่ท้อไม่ถอยไม่ประมาท จนว่าใจนะมันรวมลงได้มันสง,งบได้มันเยือกเย็นกิเลสอันหยาบช้าลามกไม่ครอบงำจิตใจอย่างนี้นะมันก็เห็นเอมันก็คล้ายๆกับว่าอุปชาอาจารย์อยู่ด้วยแหละว,วันนี้นะมันก็มีได้ความอุ่นใจนะดังที่พระพุทธเจ้าตัดแก่พระวัคก,การินั่นเองดูก่อนวัาก,การิผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราจะถาืมอย่างนี้ท่าน าคาริท่านก็พิจารณาลงไปจนได้เห็นแจ้งในธรรมของจริงนะึงท่านจึงได้เห็นวนะ่าโอ้พระพุทธเจ้าก็คือธรรมของจริงนี่หนอความบริสุทธิ์นี่หนอต่อจากนั้นท่านก็ไป,ไปนั่งเหงนหน้าดูพระพุทธเจ้าแล้ววะนี่พราเห็นพระพุทธเจ้าโดยธรรมแล้วนี้เอทมนี่ทั้งหากทำให้บุคคลเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะฉะนั้นเราจะ ดูพระพุทธเจ้าเราต้องดูที่ใจตัวเองบริสุทธิ์จากกิเลสป่าปธรรมหรือยังอ่ะอย่างนี้นะถ้าเห็นว่าจิตใจตัวบริสุทธิ์จากกิเลสบาป่าประธรรมอยู่นี่ก็เท่ากับว่าเห็นองค์พระพุทธเจ้าถ้าบริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้างนี่ก็เห็นได้เป็นบางเสี้ยวบางส่วนเห็นพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเรื่องมานะ่ะต้องให้เข้าใจอย่างนี้ เพราะว่าอุปชาอาจารย์นี่เพื่อนก็มีภาระมากบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นไปอย่างนี้เราผู้เป็นลูกศิษย์นี่ก็พยายามฝึกตนไปให้มันดีไปทรงธรรมทรงวินัยไว้ให้ได้แล้วเ,เมื่อไม่มีครูอุปชาอาจารย์แล้วอย่างนี้เราผู้ลูกศิษย์ก็สืบทอดข้อวัดปฏิบัตินี่ไปก็เป็นประโยชน์ต่อเนื่องกันไป ต่อไปเบื้องหน้าเราก็จะเท่าแก่ชรา,าเหมือนกับอุปชา,าจานนี่แหละว่างั้นเมื่อเวลาเรายังหนุ่มยังมีกําลังดีอยู่เราจะต้องทําความเพียรให้เข้มงวดปวดขันเข้าไปเฟกใจให้มันหนักแน่นในธรรมในวินัยเข้าไปให้มันหนักแน่นในระเบียบแบบแผนต่างๆไม่ให้มันเบื่อหน่ายตอบ ข้อวัดปฏิบัติหรือแบบแผนอันดีงามต่างๆที่เราทำกันมาอย่างนี้อย่างที่แนะนำมาแล้วเรื่องการขบชันนี่ก็สำคัญอะนนั้นอย่าอย่าให้พระแห่งอื่นซึ่งเพื่อนมาพักด้วยนี่นะแล้วจะไม่เห็นความเหลวไหลาการขบการฉันของเราเนี่ยไม่สมควรนะต้องรักษาจญญรญยามารยาทให้ดีอืม ไม่ควรที่จะไปทำอะไรเกะกะละลานไปทั่วต้องรักษาความสงบให้ได้ต้องสงบสงเงียมพูดกันก็อย่าไปพูดเสียงดังในในทินที่ไม่ควรพูดนะนั่นแหละพูดเสียงดังนี่อย่างเช่นว่าเราอยู่ห่างกันพูดกันไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ถ้าพูดเบาก็ไม่ได้ยินอย่างนี้เราก็พูด ดังดังขึ้นหน่อยพอให้มันได้ยินกันอ,อย่างนี้แต่ถ้าอยู่ใกล้กันในี่ก็ไม่จำเป็นตราตัวไปพ่นวาจาเอาไปดังเอาเสียกึกก้องไปอย่างนี้นะมันไม่ถูกกับเรื่องสมณะเพศสมณะแปลว่าผู้สงบระง,งับอย่างนี้นะเนี่ยก็ฟังเอาสิถ้าเราไปพูดโงงชงเชง ไปดังสนั่นวันไหวเงนั้นมันไม่ใช่แลยมันไม่ใช่ผู้สงบระงับอ่ามันเป็นงั้นแสดงว่าจิตใจนี่มันไม่สงบเลยมันจึงแสดงออกมาทางกายทางวาจาอ่ามันมันมันสอมันสอให้เห็นได้อมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะเพราะฉะนั้นให้พากันพิจารณาจิตใจตัวเองนี่แหละรักษาจิตดวงนี้ไว้ให้ได้ การที่เราทําข้อวัดปฏิบัติต่างๆนั่นนะก็เพื่อให้ใจมันจดจ่ออยู่ในข้อปฏิบัติจะให้มันส่งออกไปทางอื่นทางไกลนี่มันก็เป็นอุบายวิธีฝึกก,กิจอย่างหนึ่งนะการทํากิจวัตรนี่นะให้เข้าใจแล้วก็ทําให้ตรงตามเวลาด้วยออย่าไปอ่ดอาดยืดยากอย่างเช่นมาทำวัทนวา,างนี่นะไม่ควรนะที่จะให้เออมันเลยเวลาไป เรากท็ทุกคนต้องรู้เวลาอยู่นี่พอได้ยินเสียงะระฆังแล้วนี่ก็รีบเตรียมตัวอย่างนี้นะถ้าเราเอาใจใส่จริงจังน่ะแต่คนที่ไม่เอาใจใส่ได้ยินเสียงะระฆังก็เฉยแต่ทำโน่นทํานี่ไปอย่างนี้จนถึงเวลานมนานเลยจึงค่อยมาเนมานาเพื่อนวมกันอยู่สลาหมดแล้วไอ้ตัวเองเนี่ยโกยโกยมาทีหลังอย่างนี้ ไอ้น,นี่มันไม่ไม่ดีนะเนี่ยอย่าไปทำนะนิสัยอย่างนี้อย่าไปฝึกอ,อยู่ที่ไหนไม่มีใครเขายินดีด้วยหรอกนิสัยแบบนั้นนะอันี้เนี่ยให้เข้าใจเมื่อเราอยู่กับหมู่แล้วมันต้องทำอะไรต้องให้มันแสดงความพร้อมเพียงกันให้มันปรากฏเมื่อเราม,มีความพร้อมเพียงกันนี่ความรังเกียจกันมันก็ไม่มีแล้ววันนี้นะมันก็ชื่นชมยินดีต่อกันอะไรกันแหละอ่า นัดกันเวลาไหนอย่างนี้ก็ต้องทำเวลาให้มันทันกับเวลาต้องไปให้มันทันกับเวลาอย่างนี้นะฝึกตนไปอย่างนี้ผู้ใดยังล่าหลังอยู่นี่ก็ให้ตื่นตัววันี้นะฝึกตนอ,อย่าไปถือเอาความชอบใจของตนเป็นใหญ่มันไม่ได้ไม่ได้การไปถือเอาความชอบใจของตัวเป็นใหญ่จะีม่ได้สะของมกิเลต ให้หนาแน่นขึ้นไปทั้งนั้นเลยให้เข้าใจมันต้องเอาระเบียบเป็นประมาณนะเอาเป็นเอาระเบียบเป็นเครื่องฝึกตัวเองอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละเอาละเราจะตั้งใจทำอะไรให้มันทันกับเวลาเวลาห้มเป็นระเบียบเราจะสามาคีกับโม่กับเพื่อนเราก็เป็นนักบวชผู้หวัง ความพ้นทุกข์พ้นภัยผู้หนึ่งไม่ใช่เราบวชเล่นบวชลองบวชคลองประเวณีบวชหนีสงสารบวชผวางเข้าสุขอย่างที่ท่านกล่าวไว้มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ว่างั้นเราบวชเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์จริงๆนี่เราจึงได้มาอยู่ในป่าเขาเาเนาภัยอย่างนี้ก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้แหละเรื่องมันมันก็มันก็ทำความดีได้แต่วันนี้มันทำก็ว่าปฏิบัติทันกับว่อมเวลาได้ อย่างเช่นหัวลุ่งนนี่ก็เคยเตือนแล้วก่อนนอนอธิษฐานใจไว้ให้เรานอนนี่เราจะไม่นอนเพื่อความสุขสนุกสนานเรานอ,นอนเพื่อพักผ่อนร่างกายตามธรรมชาติเท่านั้นแล้วเมื่อตื่นขึ้นรู้สึกตัว,วเราจะรีบลุกขึ้นทำความเพียร แต่และกากอิฐานใจไหว้ขออำนาจคุณพระรัตนนาไตบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้อขอให้ข้าพระเจ้านี้ได้ตื่นทันกับเวลาทำกิจวัตรส่วนรวม